สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาก็มีพื้นที่กว่า 670,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ2ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ประชากรกว่า 60 ล้านคน ก็ประกอบไปด้วยกว่า 10 ชาติพันธุ์นะคะ เมืองหลวงก็คือกรุงเนปิดอร์ ส่วนย่างกุ้งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ประเทศนี้เขาจะอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ประเภทอัญมณี น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ ชาวเมียนมาก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีเลยนะ บางส่วนเนี่ยก็ยังพูดภาษาไทยได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเผลอวิจารณ์การเมืองบ้านเขานะคะ ประเทศนี้เขาสวยด้วยสถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คนที่เนี่ยเรียบง่าย ธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นดินแดนแห่งศรัทธาในศาสนาพุทธ คนไทยก็นิยมไปท่องเที่ยวเพื่อไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาของที่นี่นะคะ เจดีย์ชเวดากองเป็นมหาเจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุด ภายในเนี่ยเขาประดิษฐานด้วยพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นเส้นผม8เส้น ส่วนยอดของเจดีย์จะมีเพชรแล้วก็ทับทิมจำนวนมาก ส่วนยอดสุดเนี่ยนะคะเขาจะเป็นเพชรขนาด 76 กะรัตเชียวค่ะ พระธาตุอินแขวนเป็นหนึ่งใน5สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา มีความโดดเด่นมาจากสถานที่ตั้งของตัวเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนก้อนหินใหญ่ อยู่ริมหน้าผานะคะ ไม่รู้ว่าตั้งได้อยู่ยังไงหวาดเสียวมากเลย การจะขึ้นมาที่พระธาตุนี้ได้ต้องอาศัยรถของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ รถของเขาจะแรงแล้วก็คนขับเขาจะชำนาญด้วยค่ะ พระธาตุนี้จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงพลังศรัทธาในศาสนาพุทธผ่านการบริจาคเงินที่เต็มตู้ไปหมดเลยล่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะสงสัยจะมีมือไม่ดีมาขโมยตู้เนี่ยสิคะ คนไทยที่มาไหว้พระที่นี่ก็นิยมที่จะทำบุญด้วยแบงค์20ของเรานี่แหละค่ะ สนใจเตรียมมาได้เลยค่ะ อาหารของที่นี่ก็อร่อยเหมือนกับที่ขายในบ้านเรานั่นแหละค่ะ คนไทยมาเที่ยวที่นี่ได้เลยไม่ต้องขอวีซ่า อยู่ได้ไปเลย 14 วัน ค่าครองชีพที่นี่ไม่แพง เราสามารถที่จะแลกเงินของเขาจากบ้านเราได้เลย หรือว่าหากใครจะมี US ดอลลาร์เอาไปแลกที่โน้นก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องระวังไปบ้างนะคะ เพราะว่าแบงก์ดอลลาร์ของคุณจะต้องสะอาดเนียบเท่านั้น สกุลเงินของเขาเรียกว่าจ๊าดค่ะ MMK 1 จ๊าดเนี้ยจะมีค่าประมาณ 0.0235 บาท แบงก์ของเขาจะมีตั้งแต่ใบละ 5 ไปจนถึง 10,000 จ๊าด ใช้แบงก์เล็กๆให้หมดนะคะ อย่างที่ร้านของเราเราจะรับแบงก์ตั้งแต่ใบละ 500 จ๊าดขึ้นไปค่ะ เที่ยวให้สนุกในเมียนมานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ